ในมุมของตลาดเนี่ยต้องยอมรับว่ากลไกมันก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่เราจะต้องวางแผน diversify วิธีการขายหรือในมุมมองใหม่ๆของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีรูปแบบเข้ามาปรับใช้เกี่ยวกับรูปแบบการซื้อขายเดิมเนี่ยอาจจะเป็นแค่การอยู่อาศัยตอนนี้คือการลงทุนละสำหรับผมนะครับ3เทรนด์เลยครับ ตอนนี้เทรนด์ก็เป็น Senior Living บ้านพักที่ตอบโจทย์ผู้สูงอายุเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีอัตราเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วการดีไซน์ของการทำที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเพื่อตอบโจทย์กับผู้อยู่อาศัยที่เป็นผู้สูงอายุก็มีพื้นที่ที่ความปลอดภัยเรื่องของการเดินการใช้รถเข็นได้หรือมีระบบความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกับโรงพยาบาลหรือ Emergency อะไรต่างๆแล้วก็พื้นที่ฟังก์ชันต่างๆก็ตอบโจทย์ไปให้ที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุต่อมาอีกอันนึงเลยก็เราปฏิเสธไม่ได้ที่ตอนนี้เราพูดถึงกันก็คือ Green เป็น Green Living ครับว่าวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่ทำเกี่ยวกับการสร้างที่อยู่อาศัยที่เป็นวัสดุที่จะไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับแล้วก็โลกเนี่ยก็คือการที่จะต้องไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะครับก็มีผลต่อเรื่องของการมาออกแบบแล้วก็มาปรับใช้แล้วก็การสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนของผู้ผลิตเกี่ยวกับวัสดุที่ทดแทนเกี่ยวกับการทำลายสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็ให้ความสนใจดีมากแล้วก็อนาคตเนี่ยผมเชื่อว่า Green Living เนี่ยจะเป็นรูปแบบของที่อยู่อาศัยในอนาคตแล้วก็อีกอันนึงเลยอย่างที่เรารู้กันนะครับ คือ Pet Friendly ที่อยู่อาศัยแบบสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้คอนโดเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสามารถเอาสุนัขเอาแมวเข้ามาอยู่ได้แฟนคลับแมวแฟนคลับสุนัขก็สามารถเอาเข้ามาอยู่ในคอนโดได้จะเป็นคอนโดที่ขายดีแล้วสังเกตได้ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคอนโดเหล่านี้ที่สามารถ flexible เรื่องพวกนี้ได้เนี่ยก็สามารถขายได้ดีแล้วก็ขายได้หมดก่อนคอนโดที่เป็นปกติด้วยซ้ำนะครับ ก็ VBEYOND เองเนี่ยก็จุดแข็งเลยของเราจริงๆแล้วเราเข้าใจทุกรูปแบบในเรื่องของการอยู่อาศัยสิ่งสำคัญที่สุดคือเรามีวาไรตี้ของสินค้าที่ไม่ได้หมายความว่าจะตอบโจทย์เพียงสิ่งเดียวทุกรูปแบบของ Product เนี่ย on อยู่บน shelf ของ VBEYOND ทั้งหมดก็ให้มองว่าเราคือซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของราคาส่งแล้วรวมสินค้าตลาดด้านอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมาอยู่บน shelf ทั้งหมดแปลว่าวาไรตี้ครบทุกรูปแบบครับเรามีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งชื่อ Propertymall.co.th เป็น Propertymall ที่รวมสินค้าไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่อยู่อาศัยมือ1มือ2 Innovation ต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ Smart Home หรือจะเป็นบ้านที่เป็นรูปแบบ Green Living นะครับหรือจะเป็นเรื่องของการ Investor ที่ Investment ใน Property นะครับมีรูปแบบการลงทุนทุกรูปแบบเรียกได้ว่า ตอบโจทย์ครบเครื่องเรื่องอสังหาที่ VBEYOND เลยครับแคมเปญแรกครับ We make the best deal ครับ We make the best deal เนี่ยคำว่า We เนี่ยก็คือ VBEYOND พวกเราหรือทุกคนเนี่ยเราสามารถสร้างดีลที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าตอบโจทย์ได้ดีลหาที่ดินนะครับที่ดินดีๆสักหลังหนึ่งที่จะปลูกบ้านที่เป็นเรือนหอดีๆหรือทำธุรกิจที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็ให้เราดีลหาที่ดินดีๆให้ ดีลขายที่ดินก็ได้ มีที่ดินดีๆ อยากให้ Developer พัฒนา หรืออยาก Joint Venture เราก็ดีลให้ดีลเรื่องของการลงทุนดีลเรื่องของการจัดหาการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือดีลอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เรียกได้ว่าแคมเปญนี้ครับตอบโจทย์ We Make the Best Deal อีกแคมเปญหนึ่งครับคือศูนย์กลางค้าส่งอสังหา ผู้ที่ต้องการที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบเนี่ยจริงๆ เรามีสต็อก เรามี shelf ขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าในสต็อกเนี่ยหลายหมื่นล้าน ที่สามารถให้มาหยิบสต็อกของเราครับโดยใช้แพลตฟอร์ม Propertymall เนี่ยไปเป็นตัวแทนทำอาชีพ เอาสินค้าของเราไปจำหน่ายได้ โดยใช้ระบบเทคโนโลยีนะครับเรามีระบบ AI ที่เป็นอัลกอริทึมในการที่จะช่วยในเรื่องของการขายหรือประมวลผลที่สำคัญที่มีผลต่อการตัดสินใจลูกค้า เลือกความชี้เฉพาะเจาะจงสำหรับลูกค้าหรือผู้แทนขายที่ต้องการ product ที่ดีหรือตอบโจทย์ลูกค้าให้ช่วยคิด เลือกแผนการลงทุนที่วางแผนว่าอสังหาริมทรัพย์ไหนที่ตอบโจทย์การลงทุนได้ดีที่สุด รวมไปถึงนอกจากอสังหาริมทรัพย์แล้วสำหรับคนที่อยาก renovate บ้านหรือสร้างบ้านสักหลังเนี่ยเรามี Broker เราเป็น Broker ที่จัดหาผู้รับเหมาก่อสร้างที่ดีที่สุด pain point หนึ่ง pain point ที่ในตลาดเนี่ยมีปัญหากันอยู่ก็คือ เวลาเราจะ renovate บ้านหรือเราจะหาผู้รับเหมาดีๆสักหนึ่งรายเนี่ยเรากังวลครับ กังวลหลายเรื่องเลยว่าเฮ้ยจะถูกโกงไหมจะมีใครทำได้ดีหรือเปล่าฝีมือจะถึงไหมแล้วมีผลงานดีๆไหมเรา award ผู้รับเหมาที่ดีที่สุดเนี่ยไว้ใน shelf เรานะครับแล้วให้ลูกค้าเลือก character ที่ตรงกับลูกค้าแล้วเลือกสเปคที่ลูกค้าต้องการสำหรับผู้รับเหมารายนั้นๆเนี่ยที่ตอบโจทย์และเชื่อถือได้เนี่ยให้ลูกค้าเลือกแล้วลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจครับว่าเลือกใครคุยกับใครแล้ว happy แต่เรา verify มาแล้วขั้นต้น ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจ เราจัดหาผู้รับเหมาให้กับลูกค้าด้วย พูดเหล่านี้เนี่ยคือไม่เสียค่าบริการนะครับฟรีฟรีทั้งหมดเลย ทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้รับเหมาที่เป็นบริการของเรา อีกแคมเปญหนึ่งครับ Top Broker ที่คุณไว้วางใจครับ ต้องบอกว่าเรามีบริการที่ตอบโจทย์เรื่องเกี่ยวแทนที่ Developer เนี่ยจะผลิตสินค้าหรือตั้งใจคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เข้าไปอยู่ในที่อยู่อาศัย หรือไปผลิตที่อยู่อาศัยในรูปแบบที่ตอบโจทย์นะครับไปคิดค้นตรงนี้ก็วางใจเรื่องการตลาดและการขายใช้ VBEYOND ครับเป็นตัวแทนในการที่จะดูแลโครงการทั้งหมดหรือวางแผนการตลาด เรามีแพลตฟอร์มที่เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่ครอบคลุมทุกช่องทางการจัดจำหน่าย ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นที่ทำให้ developer ทุกคนเนี่ยใช้งานเราแล้วตอบโจทย์ครบทุกอย่างเลย Property Tech ก็คือการนำเทคโนโลยีครับที่เป็นระบบอัจฉริยะต่างๆ ที่เป็นเทคโนโลยีในโลกนี้ที่มีอยู่เนี่ยเข้ามาปรับใช้เรื่องของไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของการขาย เราทำแพลตฟอร์มตัวหนึ่งชื่อ Propertymall Propertymall เนี่ยตอบโจทย์ Property Tech แบบเต็มรูปแบบ ในนั้นจะมีอัลกอริทึมระบบประมวลผลอัจฉริยะ ในเรื่องของการคำนวณว่าลูกค้ารายนี้จะมีความสนใจในเรื่องของสินค้ารายไหน มีโอกาสที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าประเภทใด เช่น การเดินทางในรัศมีไม่เกิน 30 นาทีของชีวิตประจำวันที่เคยไปเช็คอินอยู่บ่อยๆ เคยทำงานอยู่แถวย่านเพลินจิต ในรัศมีเพลินจิตรอบๆ30 นาทีเนี่ยมีโครงการอะไรอยู่บ้าง ในเรื่องของการวางแผนเรื่องของการลงทุน แยกการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ของอสังหาริมทรัพย์ หรือจะเป็นรูปแบบของการลงทุนในมิติอื่น ๆ ในแพลตฟอร์มนี้ก็สามารถให้ลูกค้าเนี่ยสามารถวางแผนการลงทุนโดยการ separate การลงทุนเนี่ยไปอีกหลากหลายรูปแบบ โดยใช้ระบบประมวลผลการลงทุนที่อัจฉริยะ มีเรื่องของการวางแผนในโลกของอนาคตที่สามารถเอานวัตกรรม เรื่องของที่อยู่อาศัยเข้ามาปรับใช้อย่างเช่นแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มที่เป็นอยู่ในมือถือ เราสามารถควบคุมทุกอย่างในบ้านได้ ลิงก์ต่อกับเรื่องของ โรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องของ Health นะครับก็สามารถมี telemed ที่อยู่ในบ้านได้โดยใช้มือถือเครื่องเดียว เรียกได้ว่าเป็น property tech ในส่วนของฝั่งผู้แทนเนี่ยเราก็ใช้ระบบนี้เข้ามาเป็นสื่อในการขาย โดยใช้ความอัจฉริยะในการประมวลผลที่ทำให้ผู้แทนการขายทั้งหมดเนี่ยใช้แพลตฟอร์มเราในการนำเสนอข้อมูลที่ตรงโจทย์ตรงใจกับลูกค้าที่สุด แล้วช่วยให้ปิดการขายง่ายที่สุด โดยการที่ใช้ระบบเนี่ยครับเข้ามามอนิเตอร์ อันนี้คือ property tech ที่เรามีอยู่ปัจจุบันครับ แผนของ VBEYOND เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะเป็น global นะครับในไม่ช้านี้ละนะครับในเร็วๆนี้เราเตรียมตัวตอบโจทย์ในนำเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาใช้มาปรับเปลี่ยนให้เราเป็น property tech หรือเรียก property technology รายแรกของประเทศไทย ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยประเทศที่เป็นอเมริกาฮ่องกงเนี่ย property tech เนี่ยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ประเทศไทยยังใหม่อยู่นะครับเราชูว่าเราจะเป็น property tech รายแรกนะครับตามแผนเนี่ยของเราในปีนี้นะครับจะไม่ติดอะไรก็จะนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ถ้าถามเรื่องความแตกต่างของ VBEYOND เนี่ยเราชูว่าเราเป็นองค์กรที่นำนวัตกรรมเข้ามาปรับใช้เรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของสินค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญ หรือเขาเรียกว่าเทรนด์ของ gen ของคนทำงานเนี่ยทั้งรุ่นใหม่ รุ่นกลาง แล้วก็ไม่ได้เรียกว่ารุ่นเก่า ก็เรียกว่ารุ่นมากประสบการณ์ ควบคู่กันอยู่ทุก gen เลยในองค์กร เรามองว่าองค์กรของเราถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสามารถและทรงคุณภาพที่สำคัญ และเป็นองค์กรที่ทรงพลังนะครับ สิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับองค์กร เรามองว่าธุรกิจเรายั่งยืนได้เพราะสิ่งเหล่านี้ goal ต่อไปของเราคือการส่งต่อสิ่งดีๆ จากองค์กรที่พวกเราร่วมกันคิดค้นเนี่ยสู่ลูกค้าผู้ซื้อนะครับได้ประโยชน์กันทั้งคู่นะครับแล้วก็ได้มุมมองที่เรื่องของการทำงานที่เอาไปปรับใช้กับสินค้าเนี่ย ไปในเชิงที่เป็นเทรนด์ของโลกอนาคตครับผม